วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นะคะ วันนี้มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะดูแปลกๆนิดนึงคือไปย้อมเป็นผมสีดำกลับแล้วนะแล้วมันจะดูแปลกๆอะวันนี้นะคะก็มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำตามคำขอที่มีหลายๆคนขอกันเยอะมากๆแบบเยอะจริงๆอะแบบเฮ้ยกลับมาแกะอีกอะไรอย่างนี้นะเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เขาส่งมาให้เฟย์เนี่ยติดสติกเกอร์ลายสนุปปี้ด้วยน่ารักมากทุกคนดู มันน่ารักมากทุกคน แล้วก็กล่องสุ่มที่เฟย์ได้ในวันนี้นะคะ จะเป็นกล่องสุ่มราคา 1,500 บาท ซึ่งเขาบอกว่าจะได้ประมาณ 5-6 ชิ้นนะ ซึ่งเฟย์ก็ภาวนาว่าจะได้สักแบบ 6 ชิ้นอะเพราะมันจะแบบคุ้มแน่ๆเลย ก็กล่องสุ่มในวันนี้นี่เลยมาจากน้องวุ้นเจ้าเดิมเจ้าเก่านะคะ แล้วก็เขามีติดตรงนี้มาด้วย แต่ว่าเราไม่อยากตัดอะเดี๋ยวเราเปิดทางด้านข้างหลังละกันเนาะ เพราะว่าไม่อยากกรีดทับแบบสนุปปี้อะก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะว่า 1,500 บาทเนี่ยจะคุ้มหรือไม่คุ้ม เปิดเลยค่ะทุกคน คุณต้องทับน้องสนุปปี้นิดนึงอ่ะ มันไม่ทับไม่ได้อ่ะ น้องขาดครึ่งเลยอ่ะ แกะออกมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองเปิดดูกันเลยว่าเราได้อะไรนะคะจะหลับตานะ อะไรอ่ะทุกคน คุ้มไหมคุ้ม เดี๋ยวเราหยิบมาทีละชิ้นเลยนะคะ แล้วก็เฟนลุ้นมากว่าเฟนจะได้ 6 ชิ้นแบบตามที่เขาบอกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน อุ้ยอันแรกเป็นกล่องทุกคน อะไรอ่ะน่ารักมากคืออันเนี้ยไปเห็นเขาแบบลงขายกันเยอะมากๆเว้ยทุกคน แต่แบบไม่คิดว่าจะได้ นี่เป็นนกไอบูม มันน่าจะมีสีสีตามกล่องนะน่ารักมากอะแกะไงอะไปได้มาเป็นนกสีขาวนะทุกคน แกะดีกว่า ไม่เคยมีเลย เปิดกันเลยนะคะทุกคน น้องหอมมากทุกคน น้องจะหอมเป็นแบบกลิ่นนมนมอะ โหดูความสโลว์ กดไม่ขึ้นเลย ดูดิ แล้วก็ข้างหลังจะมีความเป็นแบบเป็นปีกอะ โอ้ my god กดไม่ขึ้น ไม่ขึ้นจริงๆ ดีอะเนื้อนุ่มแล้วก็แบบสโลว์มากๆ ทุกคนชิ้นแรกผ่าน เฮ้ยกล่องของเขามีความเป็นแบบยืนบนอะไรนะ ท่อนไม้ ต่อไปกันเลยนะคะทุกคน อุ้ยอันนี้เล็กๆ แบนๆ ดึงออกมากันเลย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเลย คือเฟยไม่เห็นว่าเขามีขายตัวนี้ไว้ทุกคน มันคือเลอแปงฟรังเซสนะคะ คือถ้าเฟยออกเสียงผิดเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะคะ เป็นปากกาสกุชชี่ทุกคน เขาเขียนว่า World of Kitchen ด้วยนะคะ เป็นปากกาทุกคนดูเฮ้ยดีไม่เคยได้เห็นของจริงเลยคือเห็นแต่ว่าในรูปแล้วก็ไม่เคยเห็นว่าน้องวุ้นขายด้วยนะงงอ่ะเขาแบบมันเซอร์ไพรส์ไปมากเพราะว่าได้สมมติแบบเห็นใน IG อยู่แล้วแล้วแบบมาเห็นของก็จะไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยมากแต่ว่าอันนี้คือไม่เห็นใน IG ทุกคนแล้วแบบเฮ้ยมาอยู่ในกล่องสุ่มแล้วมันเพิ่งออกด้วยดู แล้วก็เป็นปากกาแบบ ปากกา ก็คงไม่ใช้นะตั้งโชว์ทุกคน แต่บีบแล้วจะมีความรู้สึกแบบชนกับปากกานิดนึงอะเก็ตปะบีบแล้วมันจะแบบแข็งๆอะ คือตอนแรกอะที่ดึงออกมาเฟยดูไม่ออกว่ามันคือขนมปังทุกคนเฟยนึกว่าไส้กรอกเสียบไม้กลิ่นของเขาก็หอมอยู่นะทุกคนกลิ่นแบบขนมปังเนยๆนะคะผ่านมา2ชิ้นแล้วต่อไปกันเลยนะคะเป็นกล่องทุกคน อะไรอ่ะอุ้ยเป็นยูซากิทุกคนดูน่ารักมากเป็นยูซากิถือหัวใจนะเปิดกันเลยทุกคน อุ้ยน้องตัวเล็กกว่าที่คิดอะคือเฟยเคยมีคานาเฮแล้วแต่ว่าคานาเฮก็ตัวใหญ่อยู่นะแต่แบบยูซากิคือเล็กมาก ดูดิ น้องคือเล็กมากเราต้องบีบแบบถนอมนะคะ ยืนุ่มมากนุ่มพอๆกับนกเลยทุกคนคือรอบนี้คือรู้สึกว่าแบบประทับใจนะเพราะว่าทุกชิ้นคือดีอ่ะมันแบบมันไม่ได้ดีที่แบบว่าได้ชิ้นอะไรอย่างเดียวนะเนื้อก็ดี แถมไม่เคยมีด้วยเลิศล้วงก็ต่อเลยทุกคน อุ้ยอันนี้เป็นถุง เฮ้ยอุ้ยได้รับแปรงฟันซิปทุกคนแต่ว่าเป็นสีรุ้งดีอ่ะ ดูดิ บีบ อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู เป็นกลิ่นแบบสายไหมบลูเบอร์รี่อ่ะอธิบายไม่ถูกทุกคนแต่มันจะมีกลิ่นของความแบบหวานๆแล้วก็มีความเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่นิดๆหอมดู น่ารักต่อไปกันเลยทุกคนผ่านมาแล้ว4ชิ้นนะอันนี้น่าจะเป็นชิ้นที่5กล่องใหญ่มากอย่าบอกนะว่าคานาเฮะเฮ้ยโอ้ยอันนี้เคยมีแล้วทุกคนเป็นโมคิวเดอะออเทอร์นะคะแต่ว่าเฟมีเป็นสีส้มที่เคยมีแต่ว่าขายทิ้งไปแล้วเอ๊ะหรือว่าสีนี้วะหรือว่าสีนี้วะทุกคนคือเฟคุ้นๆว่าเอ๊ะหรือว่าเฟได้สีนี้วะใครที่ดูกล่องสุ่มเฟแบบทุกคลิปอะจะใครจำได้บ้างเฟมีชิ้นนี้หรือยังบางทีถ้าเกิดซื้อมาแล้วไม่ชอบเฟจะแบบปล่อยทิ้งเลยใครจำได้บ้างว่าเฟมีชิ้นนี้หรือยังหรือว่ามันเป็นสีส้มนี่คืองงอยู่สับสนกับตัวเองสรุปตัวเองได้แกะจริงปะวะ นี่ขอไม่แกะนะคะเพราะว่าเคยรีวิวแล้วผ่านมา5ชิ้นแล้วทุกคนมันจะมีชิ้นที่6ไหมอะเดี๋ยวเราลองเทกันดูเลยนะคะเทเลยแล้วกันเพราะกล่องมันเบามากตอนเนี้ยดูดิ อุ้ยคนดู โอ้ยเป็นยูซากิอีกตัวนะคะคือเราได้ยูซากิมา2ตัวเลยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหัวใจสีชมพูนะขอไม่แกะละกันเนาะเพราะว่ามันเหมือนกันเฮ้ยทำไมล็อตนี้มันดูได้ดีกว่าทุกๆล็อตอะอันนี้คือไม่ได้เตรียมจริงๆทุกคนมันเป็นกล่องสุ่ม 1,500 ที่ได้ 5-6 ชิ้นจริงๆแต่ครั้งนี้ดูแบบดูเวอร์อะดูคุ้มเกินอะดูดีอะดูแบบปังอะเดี๋ยวเราลองมารวมราคากันนะคะทุกคนตัวนี้ไม่ได้ชื่อยูซากิอ๋อคือเฟยไปเปิดร้านเขามาแล้วร้านเขาบอกว่าตัวนี้ชื่อพิซุเกะแต่เฟยจำได้ว่ามันคือคานาเฮกับยูซากิไม่ใช่เหรอทุกคนรู้แหละทุกคนคือเฟยท่องชื่อเขาผิดมาโดยตลอดไก่ตัวเนี้ยชื่อพิซุเกะนะคะทุกคนถ้าเกิดเมื่อกี้ตอนรีวิวเนี่ยพูดชื่อผิดขออภัยนะคะก็มันคือเจ้าพิซุเกะส่วนตัวสีชมพูเนี่ยตัวสีชมพู เนี่ยชมพูเนี่ยชื่อยูซากินะคะ แต่คานาเฮเนี่ยเป็นชื่อคนที่วาดเจ้าฮิสึเกะกับยูซากิขึ้นมา ซึ่งเฟรมเรียกผสมกันหมดเลยเฟรมเรียกเป็นคานาเฮกับยูซากิ <laughs> สรุปคือเป็นยูซากิกับพิสึเกะนะพิซูเกะนะคะสองตัวนี้นะคะ ตัวละ 320 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นนาคนะคะ เป็น otter นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 390 บาทนะ นกยักษ์นะคะ ทุกคนซึ่งเฟยได้มาเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะราคา 420 บาทเลยอะปากกาไอบูมอันนี้นะคะ อันละ 320 บาท ได้มาอีก 2 อันทุกคน รวมๆกล่องนี้เฟยได้มาทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ เป็นมูลค่า 2,090 บาท คุ้มมาก คุ้มแบบคุ้มมาก คุ้มมาก ปังมากแม่ คุ้มไม่ไหวแล้ว คุ้มเกินไป คุ้มไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวแล้วแม่ <laughs> คุ้มจริงๆทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลเฟยก็ได้มาประมาณนี้เลยนะคะ มันจะหล่นนี่เลย ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คลิปหน้า ถ้าอยากให้เฟยแกะกล่องสุ่มนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
Pink fluffy unicorns dancing on rainbow.